สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิกครอบครัว 45 OVER ทุกๆคนครับผม ก็เมื่อคืนนี้นะครับ ยิงเร็วมากเลยแล้วก็จบแค่ 1-0 ยิงนาทีที่ 4 ถือว่า ทุเรศมากเลยนะ ก็วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอนะครับ สกอร์สูงแรกนะครับ วันนี้ขอไปฟุตบอล สวีเดน D2 ครับผมเตะเวลาเที่ยงคืนนะ คู่ระหว่าง NSKD IK เปิดบ้านรับการมาเยือน MC FC Stockholm นะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะ เจ้าบ้านเตะไปทั้งหมด 6 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 กดประตูได้ 10 ลูก เสียถึง 8 ลูก ได้คะแนน 10 แต้มรั้งอันดับที่ 7 นะครับ ส่วนหลังบ้านเนี่ยเตะไปทั้งหมด 6 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 ไม่มีสะกดคำว่าแพ้นะครับ กดประตูไป 15 ลูก เสียถึง 8 ลูก ได้คะแนน 14 คะแนน รั้งอันดับที่ 2 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหลังบ้านวันนี้เนี่ยมาดีเลยนะครับ และยิงคู่แข่งได้สม่ำเสมอมากๆ ก็วันนี้นะครับสถิติเนี่ยเจ้าบ้านเล่นในบ้านสำหรับปีนี้นะ 2021 เล่นในบ้านทั้งหมด 3 นัด ชนะ 2 ไม่เสมอ แพ้ 1 กดประตูไป 5 ลูก เสียแค่ 1 ลูกเท่านั้นเวลาเล่นในบ้าน ซึ่งเจ้าบ้านเนี่ยเวลาเล่นในบ้านเนี่ยถือว่ามีการันตีเรื่องการทำประตูนะ และแผงหลังของเจ้าบ้านเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ ส่วนหลังบ้านเนี่ยออกนอกบ้านทั้งหมด 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 ก็ยังไม่แพ้ใครนะ ออกหลังบ้านเวลาออกไปเยือนเนี่ย กดประตูไป 7 ลูก เสียแค่ 5 ลูก ซึ่งหลังบ้านเนี่ยบอกได้เลยว่าหลังบ้านเนี่ยออกไปเยือนทีไรเนี่ย เฉลี่ยเรื่องการเสียประตูเนี่ยอย่างน้อยๆ1ประตู และได้ประตูคู่แข่งอย่างน้อยๆ1ลูกเป็นขั้นต่ำเหมือนกันของหลังบ้านนะ ส่วนสถิติที่พบเจอกันเนี่ยคู่นี้เจอกันทั้งหมด 5 นัดนะ ตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2021 เลย รับประกันมี 2 ประตูเกิดขึ้นทั้งหมด 5 นัด และมีสกอร์ในเวลาครึ่งแรกถึง 5 นัดเหมือนกัน ซึ่งบอลคู่นี้เนี่ย เวลาเจ้าบ้านเล่นในบ้านเนี่ยเวลาเจอทีมนี้เนี่ยถือว่าเจ้าบ้านสู้ได้นะครับ สูสีมากๆ และมักจะทำได้ดีกว่า ส่วน 2 นัดล่าสุดเนี่ยเวลาเจ้าบ้านเล่นในบ้านเจอ FC Stockholm เนี่ย มีประตูครึ่งแรกทั้งหมด 2 นัดเลยนะครับ และผลสกอร์รวมเนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยออก 2 เม็ดเป็นขั้นต่ำตลอด และราคาวันนี้นะครับ เปิดมาให้หลังบ้านมาต่อครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ 0.95 ให้รองเจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.85 ส่วนสูงนะครับ เปิดมา 3 ลูกควบจ่ายสูง 0.88 จ่ายต่ำ 0.90 และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 2.55 ให้พูเสมอ 3.75 และให้หลังบ้านชนะ 2.20 นี่คือราคาตั้งต้นของมันนะ และราคาปัจจุบันเนี่ยก็ยังให้หลังบ้านต่อครึ่งควบเหมือนเดิม แต่จ่ายน้ำ 0.98 ให้รองเจ้าบ้านจ่าย 0.83 ส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกควบเหมือนเดิมจ่ายสูง 0.90 จ่ายต่ำ 0.90 และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 3.50 พูเสมอ 4.33 และให้หลังบ้านชนะ 1.67 และตอนนี้ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้แล้วนะครับบอลต่อละลักษณะแบบนี้แล้วไหลแบบนี้เจ้าเริ่มมั่นใจแล้วว่าหลังบ้านมาดีเลยนะครับและราคาพูเนี่ย มันจะบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยแต่ผมเองก็ไม่ตัดทิ้งเจ้าบ้านนะครับเพราะบอลมันเพิ่งเปิดได้ 4 5 6 นัดอ่ะ ผมถือว่าราคานี้อ่ะ ที่กระโดดราคาพูลงมาให้หลังบ้านชนะเนี่ย ผมว่ามันผิดปกตินะมันกระโดดเกินนะซึ่งผมมองว่าเจ้าบ้านสู้ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งอ่ะราคาพูที่เปิดมามันขัดแย้งกับราคาพูปัจจุบันด้วยซึ่งผมมองว่าหลังบ้านเนี่ยเปิดฉาก ไล่อัดเจ้าบ้านแน่คือเปิดเกมแน่นอนแต่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะกินเจ้าบ้านได้นะครับคือเจ้าบ้านสวนทีเดียวแม่นๆเนี่ยตูมเดียวหายได้เลยนะ ส่วนราคาสกอร์สูงเนี่ย สูงแรกเนี่ยวันนี้เปิดมาลูกควบนะจ่ายสูง 0.74 ให้ลอง 0.96 เมื่อช่วงเที่ยง 40 นะ และราคาปัจจุบันตอนนี้ก็ไปที่ลูกควบลูกครึ่งจ่าย 1.76 จ่ายสูงให้ลอง 1.94 จ่ายต่ำนะครับและราคาเนี่ย แฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยจากที่หลังบ้านต่อปปเนี่ย 0.86 นะให้รองเจ้าบ้าน 0.84 ช่วงเวลาเที่ยงนะที่ผมไล่ดูและราคาปัจจุบันเนี่ยก็ให้หลังบ้านต่อปปเหมือนเดิมจ่าย 0.84 ให้รองเจ้าบ้าน 0.86 ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับลักษณะของภูแรกที่เปิดมาเนี่ย จาก2วาให้เจ้าบ้านชนะกับเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยมันยังไม่ใช่เรทราคาของบอลต่อที่จะชนะนะแต่มันกระโดดมาถึงที่ 1.67 ซึ่งผมว่ามันกระโดดจน กระโดดเกินอ่ะกับการจ่ายค่าน้ำมันอ่ะซึ่งผมคิดว่าถ้าจะเสมอก็เสมอแบบวิสกอร์แต่ถ้าเจ้าบ้านชนะ ผมคิดว่าก็จะชนะไม่ขาดอย่างเช่น 2-1 3-2 อะไรแบบนั้นเพราะว่าราคาสูงต่ำวันนี้เปิดมาสูงมากซึ่งผมมองว่าเจ้าบ้านเล่นในบ้านเล่นดีนะครับ ถ้าสวนมันแม่นเหมือนที่ผมบอกตุมเดียวหายแน่นอนก็วันนี้นะครับไปสกอร์สูงครึ่งแรก NSKD IK นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ FC Stock High นะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ S45OVER ที่เดียวเท่านั้น S45OVER ที่เดียวเท่านั้น รับรองกลุ่มนี้ไม่ทำให้สมาชิกผิดหวังแน่นอนครับผมสวัสดีครับ